วันนั้นมี เธอบิ๊กมันก็โสดนะมันก็โสดมันก็จะแซวใครก็ได้ ใช่ไหมเหมือนพี่เฟิร์นอะพี่เฟิร์นก็โสด พี่เฟิร์นก็โสดแล้วก็ไม่ได้บอกว่าตัวเอง นู่นนี่นั่นพี่เฟิร์นจะจีบใครก็ได้ใช่ไหมเฟิร์นจะจีบใครก็ได้ เฟิร์นจะจีบใครจีบไปทั่วยังได้เลย เพราะว่าเราโสด รักค่ะรักทั้งเบสและบิ๊กรักทั้งเบสและบิ๊ก แต่ไม่บังคับ ไม่ไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่น กดติดตามก่อนค่ะเข้ามาแล้วกดติดตาม สวยโสดรวยใช่ค่ะพี่เฟิร์นอยากโสดแบบนี้เพราะว่าการการเป็นคนโสดเราจะมีกี่คนก็ได้ ผมรัก ขอหัวใจสีส้มได้ไหม ให้เวลาเขาสองคนค่ะแต่เขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เรื่องอัดเสียงเฟิร์นอธิบายไปหมดแล้ว เฟิร์นอายุสี่สิบสองปีค่ะ เธอไปหาเจ๊ตับเหอะ ไปหาเจ๊ตับเหอะ พี่บัวให้ฉันอยากไปหาเจ๊ตับ คนโคราชค่ะคนโคราช แต่จริงๆอ่ะเฟิร์นมีเพื่อน คนหนึ่ง เป็นเพื่อนในโลก ติ๊กต็อก เจ๊ตับ เป็นเพื่อนที่ดีมากเมื่อกี้บอก อ่า เมื่อกี้บอกทีวีดังเราก็ปิดทีวีแต่ถ้าบอกว่าแอร์ดังจะให้ปิดแอร์ไม่ได้ สวัสดีครับสาวโสด ลูกชายบอกแม่เฟิร์นสวยน่ารักมาโคราชบ้างไหมไปค่ะไปตลอดเพราะว่าลูกชายอยู่ที่นั่นนะคะ เจ๊ตับน่าจะยี่สิบห้า ไม่ ทุกคนให้กำลังใจบิ๊กกับเบสอำเภอ เมืองค่ะใช้สบู่พี่เฟิร์นดีมาก คอนโดแกเก่านะอุ้ยแรงมากแรงมาก จัดค่ะ พี่อุ้ยลูกพี่เฟิร์นอายุยี่สิบแล้วค่ะลูกลูกชายพี่เฟิร์นอายุยี่สิบแล้ว ส่วนใหญ่ไปไหนมีแต่คนบอกเป็นแฟนกัน ส่วนใหญ่ไปไหนมีแต่คนบอกเป็นแฟนกันวะ พี่เฟิร์นโสดนะคะ ยายใช้ครีมทาผิวดีมาก พี่เฟิร์นอยู่คอนโด อายุเหมือนยี่สิบห้า เอางี้ อนุญาตให้ปักตะกร้าไหมเพราะว่าพี่เฟิร์นเป็นอย่างนี้แหละ สวัสดีครับคุณคุณเอกอนุญาตให้ปักตะกร้าไหม ปักเลยวะอารมณ์ดีแล้วจบแล้วด้อมบีบี ไม่จบเธอไม่จบเขาแค่ รองรับความกดดันแรงๆแล้วมัน ไม่ปักอ๋อพี่บวยไม่ให้ปักก็ไม่ปัก ไม่ปัก ปักค่ะน้ำยาซักผ้าไม่ มันมีอยู่ข้างนอกมันต้องเดินไปเอาตรงเครื่องซักผ้า สวัสดีค่ะเอ้าอยากซื้อว่ะ แม่ให้หาพรีเซนเตอร์ให้น้องๆจะได้เจอกันบ่อยๆคือตอนแรกเราคิดเราสามคนคิดว่าเราอาจจะทำด้วยกันด้วยซ้ำก็ก็คุยกันทุกวันเธอรู้ไหมความจริงแล้วเวลาเราอยู่ด้วยกันสามคนนะ มันน่ารักมากแต่แค่มัน มันไม่เห็นว่า เวลาที่อยู่สามคนน่ะ พวกเราสนิทกันแล้วรักกันแค่ไหน แต่ แต่แบบ กาแฟไม่มีนะคะกาแฟหมดกาแฟหมดนะคะกาแฟหมด หมดแล้วก็บางคนที่สั่งมาแล้วได้ pre-order รอนิดนึงค่ะ รอนิดนึงพี่สวยมากค่ะอายุเท่าไหร่ สี่สิบสอง อายุสี่สิบสองเข้าสี่สิบสาม เอฟ ซี บอกขอแค่สามคนวันที่ยี่สิบ รักเขา ช่วงนี้คงไม่ได้เห็นเขาสองคนคุยเขาคุยกันทุกวันสี่สิบสองเท่ากันเลยผู้หญิงสี่สิบสองสวยนะ ดังนั้นวันนี้ที่เฟิร์นเอ่อ ออกมาเพราะว่า คนอะมาด่าเฟิร์นเรื่องชงบิ๊กเบสจริงๆอะเฟิร์นไม่ได้ชงว่าบิ๊กเบสหรืออะไรแต่เฟิร์นอะสนุกในการที่เวลาเขาอยู่ด้วยกันสองคนมีความสุขเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันสองคน โสดเหมือนกันแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะสสามารถจีบได้นะคะสามารถจีบได้แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่า คิวยาว พี่เก่งลายพรางโอ้แกคือภาระ งานวันเกิดไม่ไม่ล่มทุกอย่างไม่ล่มทุกอย่างดำเนินการเหมือนเดิมเพียงแต่ทุกคนเงี้ย ตั้ง ตั้งเขาเรียกตั้งความหวังกับน้องไว้เยอะน้องก็แค่แบบ กดดัน ขายตัวเองอีกแล้วแม่ให้ขายบ้างเหอะเดี๋ยวมันจะอยู่บนคานนานเกินไป มีแต่แอบกินลักกินขโมยกินอยู่เนี่ยตอนเนี้ย ยอมรับเถอะว่าชง ชงแบบไหนชงกาแฟอุ๊ยกินกาแฟยังไม่หมดเลย กาแฟเข้าเมื่อไหร่สั่ง pre-order นี่เฟิร์นก็กินกาแฟ เฟิร์นเอา แล้วมันหมดแล้วด้วย มันหมดแล้วด้วย หมดแล้วด้วย หมดแล้วด้วย ไม่ปักตะกร้านะไม่มีของ ตอนนี้บิ๊กเบสสถานะคือเพื่อนกันเพื่อนที่หวังดีต่อกันเพื่อนที่ดีมากๆต่อกัน เรา น้องอายุยังน้อยพวกเรา เอ่อ พวกเราทำอย่างนี้ดีกว่าไหมให้กำลังใจน้อง ให้กำลังใจน้องทั้งสองฝ่าย ไม่มีของจะโชว์แม่ ฉันมีแล้วใครได้กินติดใจทุกคนทุกคนรอรอ น้ำยาซักผ้า ไม่อยากปักตะกร้าวันนี้ไม่อยากปักตะกร้าทุกคนสังเกตไหมพี่เฟิร์นเป็นคนที่เอะอะปักตะกร้าเอะอะปักตะกร้าแต่วันนี้ไม่อยากปักเลยไม่มี feel ในการขายของเลย ไม่มีเลยแต่ถ้าใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามได้ไหมฝากกดติดตามฝากกดหัวใจ ฝากกดติดตามฝากกดหัวใจหน่อย กราบค่ะ เรื่องของอนาคตค่ะ เอาเครื่องไหนไลฟ์เครื่องใหญ่เลยเครื่องใหญ่มีเครื่องเดียว iPhone สิบเจ็ด Pro Max สอง เท ค่ะพี่บวย มีค่ะมีจัดค่ะ ใช่ช่องเฟิร์นดาราปิว ก็เลยเป็นช่องใหม่ ก็เลยเป็นช่องใหม่ฝากกดติดตามเฟิร์นด้วย กราบทุกคนฝากกดติดตามด้วย สินค้าของแม่เฟิร์นเต็มบ้านเลย วิทุกคนจะจะครบพันคนแล้วฝากกดติดตามหน่อย ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามอันนี้ช่องพี่เฟิร์นนะคะ เฟิร์นรู้ใจบิ๊กที่สุด เฟิร์นรู้ใจบิ๊กที่สุดแต่บิ๊ก แต่เฟิร์นทำให้บิ๊กร้องไห้ เสียใจ เพราะเฟิร์นร้องไห้เขาก็เลยแบบ เขาก็เสียใจ ดังนั้นนะทุกคนไม่ต้องมาดราม่าว่าเฮ้ยคลิปนั้นพี่เฟิร์นกับบิ๊กนู่นนี่นั่นไม่พี่เฟิร์นวันนี้พี่เฟิร์นออกมาอธิบายแล้วนะว่าเฟิร์นร้องไห้เพราะอะไร ล่าสุดจะขายแข่งฉันแล้ว ต่อให้วันไหนที่เราไม่เจอกันเราก็โทรคุยกันทุกวัน พี่ทิพย์เนี่ยน่ารักมาก เอาจริงๆแม้ทุกคน ทุกวันเนี้ย ใครมาจีบพี่เฟิร์น พี่เฟิร์นก็ให้สถานะ เพื่อน นะ ใช่ฉันเปิดโหมดพระจันทร์ ฉันเปิดโหมดพระจันทร์ พี่เฟิร์นก็ให้ในสถานะเพื่อน เพื่อนเพื่อนแบบไหนยังไม่รู้เลยเพื่อนแบบ น้ำยาซักผ้าใช้ดีพี่เฟิร์น เรื่องเพื่อนเรื่องจริงเรื่องเรื่องไหนอะจริงแบบไหนอะ จริงแบบไหนอะนายถามมาสิ จริงแบบไหน ถ้าเรื่องคลิปเสียงอะจริง จริง อัน เรื่องทะเลาะกันพี่เฟิร์นไม่ได้เกี่ยวข้องนะคะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวแต่ก็ได้มีเกี่ยวจนได้ ได้มีเกี่ยวจนได้ แล้วอันนี้ไม่ได้โหลดข้อความไว้ด้วย ไม่ได้โหลดข้อความไว้ด้วย เธอคนที่โดนด่าเยอะๆอ่ะมันก็เครียดไหมอ่ะมันก็กดดันไหมอ่ะ อืม อ่ะทุกคนขอหัวใจรัวๆหน่อยค่ะ ขอหัวใจรัวๆขอหัวใจรัวๆแล้วก็ ใครที่เข้ามาอันนี้ช่องใหม่เฟิร์นนะคะแต่เดี๋ยวจะมีช่องใหม่อีกช่องหนึ่งเฟิร์นจะทำไว้สองช่อง ฝากกดติดตามเฟิร์นหน่อยค่ะ ฝากกดติดตามเฟิร์นหน่อย ฝากกดติดตามเฟิร์นหน่อย ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะเฟิร์นไม่เฟิร์นไม่ได้อะไรมากมายเฟิร์นไม่ได้อะไรมากมายเฟิร์นก็แค่เสียใจ แล้วก็ มีกี่ช่องก็ตาม กับเรื่องเพื่อน ไม่ไม่เกี่ยวกับบิ๊กกับเบสนะคะ ในเรื่องที่เฟิร์นร้องไห้ไม่เกี่ยวกับบิ๊กกับเบสเป็นเรื่องเพื่อนเฟิร์นเอง เป็นเรื่องเพื่อนเฟิร์นเอง บิ๊กกับเบสไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน และที่มีจริงๆเฟิร์นไม่ได้จะออกมาพูดเรื่อง เพื่อนหรืออะไรแต่ถ้าใครถามเฟิร์นพูด ใครถามเฟิร์นบอกเพราะว่า เฟิร์นไม่ได้ผิดอะไรตั้งแต่แรก ตั้งแต่เริ่ม เฟิร์นไม่ได้พูดให้ใครทะเลาะกับใคร ไม่เกี่ยวกับเฟิร์นเลยด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่เฟิร์นโดนคือ มันมันมันไม่ถูกต้อง มันไม่ถูกต้อง ใครยังไม่กดติดตามรีบกดติดตาม วันนี้เราจะไม่มีการขายของนะคะ วันนี้เราจะไม่มีการปักตะกร้านะคะ ดังนั้นทุกคนเจอพี่เฟิร์นในเวอร์ชั่นใหม่ ว่าไม่ขายของ คือ เฟิร์นไม่กล้าพูดหรอกค่ะว่า โอ้เหรอพี่บวย <coughs> งั้นขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งได้ไหม ปวดท้อง กินกาแฟไป